คนเอาซื้อมาผูกเนาะต้นซากุระเอาต้นอ่อนเลยเหรอ
เอาอันต้นอ่อนเออ
ไม่ใช่แค่เอาแบบใบไม้ใบมัน
ต้นอ่อน
โอ้ย
ต้นอ่อนมันมีนำนำอันลอยไม้นั่น
ไปทางไหนเนี่ยลืม
เลี้ยวเลี้ยวอ่า
เฮ้ยเจอวัดเลยเหรอ
ก็วัดนี่นะอันวัดต้านพระเจ้านั่นนะ
ปีใครจ้านด้วยกันนะใส่อย่างหมดแล้วเนาะ
วัดที่แน่นะวัดต้านพระเจ้านั่น มาถ่ายรูปอันที่ต้นไม้นั่นค่ะ
อ๋อที่เรา มาถวายพระมา อ๋อนี่ก็เทียงอินก็มาถึงแล้วอ๋อนี่ไงหมู่บ้านหัวยาง
ต้นนี่นะต้นไม้นี่นะถ่ายรูปนั่น
อ่า
เอาแล้วไปซ้ายมือไปไหนอะ
ไปน้ำตกนั่นน่ะตรงไป
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายมือเออ
เออเลี้ยวเลี้ยว
ซ้ายมือคือแบบน้ำตกขวามือคือหมู่บ้านเอาดูช้าๆดูหมู่บ้านด้วยนะคะ
อืม
ไว้จำได้ว่าคือแบบเราเข้าไปแบบเข้าไปในหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปวัดเนาะ
เพื่อนทำให้ถ่ายอะไร
อ๋อลืมไงถ้าไม่มาบ่อยก็อย่างเงี้ยแหละน้องแป้งก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนเลยนะคะ
ถ่ายเอามาต้านพระเจ้าพระพิรามนั่นล่ะ
แบบอาจจะเคยถ่ายไปแล้วก็จริงแต่ว่าพาไม่เท่ามาด้วยไง มีควายเยอะเลยอะดูธรรมชาติสวยงาม แต่ก่อนอาจจะแบบขับมอเตอร์ไซค์มาไงตอนนี้ก็ขับรถยนต์มา ทางมันก็ไม่ได้ชันขนาดนั้น โอ้บ้านดินขอสวยอะ เห็นปะเห็นตรงๆข้างหน้า โอ้โหบ้านนี้เก่าคลาสสิกมาก โอ้ดูบ้านหลังนี้ดีไหมโอ้โห ดูบ้านหลังนี้
หยดหมดอ่ะ
โอ้มันเก่าจริงๆอะ นี่ดูดิ โอ้โหสมัยก่อนของแท้เลยนะ เอาแล้วน้ำตกไปทางไหนต่อ
เออตรงไปเนี่ย
โอ้เส้นทางดีเลย เขาต้องลาดยางในหมู่บ้านไปด้วยนะคะเนี่ย
เขาเก็บเงินทางไหนนะ
เก็บตังค์ด้วยเหรอไม่ต้องเก็บแล้ว
กาที่ปุ่นนี่
โน่นนะ
เกียกปุ่นนี่
โอ้ยต้องเก็บตังค์ด้วยเหรอ คนละ10 บาท อ๋อจอดจอดจอด
น่าจะไม่เก็บมั้ง
<laughs> ไม่เกี่ยวสวยสีแดงนี่ไป
เพราะเขาเปิดไว้ไง โอ้เก็บเก็บ
สังเกต
กตินาให้หน่อยพี่ เออกะลีนะยะ
ก็รีบ
ก็เลยได้เอากัน
หลอนเนี่ยครับคนหลง
เออ ทางแสงมีหนึ่งสอง
หนอนสามก็ คนหลงสองสี่หกเกาะหนอนสามเกาะเจ็ดเกาะ
ต้องซื้อบัตรนะคะ ละอ่อนก็คนละ500
อ๋ออย่างนั้นสังเกต
ก็เป็นตัวอ่อนนะ
เอาแล้วมอเตอร์
สิ
อันเอาไว้กันในแบ่งกันใน
รถยนต์ 1,000อีกอะ เท่าไหร่เอาฮะ
แปดเอง
แปดเฮง
กาปะเกมันเจ
โอ้
นั่งหาปาก
โอ้ยตัง
เปีย
ครับมีแค่1,000อะ1,000พอ
นั่นไหนช่องอันนั่น
เอาหนึ่ง
นั่นจากช่องอันนั่น
กับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
ยอมกัน ยินดีค่ะ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะมันจะให้ดู
ขึ้นหมอกกันนะหมอกก่อนหมดอ่ะ
ดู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 นู่นนะคะสวยมากนั่นคือซาปาเมืองเชียงตุงนะครับ
อาโลที่ลอยทับนั่นทางนี้แต่แล้วนั่น
เห็นไหมสวยมากๆสวยงามอารามนะคะ
ก็มีกองอันถ่ายแดงวินขึ้นแน่วินเอาวินขึ้นแน่
โดนไงโดนไง ไม่คิดว่าจุดนี้สวยมากๆแล้วนะสวยที่สุดแล้วนะดูดูฮู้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 
ในหมอกเขาปลูกไว้สำรองอ่ะนะ
กล้าเฮงนึงว่ะ รถยนต์1,000นะคะรถ นี่ตึ๊ดตึ๊ดอู้ โอเค
ปิน
ดูสวยสวย รถมา
มันล็อกประตูไว้เลยตอนติ๊กเนี่ยมันเนี่ยหรอ
เยตะคุณเซซายติดความมวยฮะแม่กะตั้งเนินได้มีแบบเหมือน
ยัง
นั่งไงสวนดอกไม้วะ
อ๋อ
หมอกอันหอมๆน่ะนะติดขวาหมอกที่ขวาวะ
มีแต่การกินเนี่ย
กำลังน่าจะปรับปรุงอยู่มั้งซ้ายมือ
รู้จะได้ยินนี่น่ะไปกับก็เลยเอานั่น
เดินไปก็ได้แล้ว
นี่ เข้าประตู
รถล่ะ
ขึ้นไปทางเด้อมันนี่
จะไปจอดนึงนะ อุ้ยตอนนี้คือแบบปรับปรุงแบบโห
แปดนะ
မင်္ဂလာပါကျိုင်းတုံရေတခွန်အပန်းဖြေစခန်းမလိုက်လဲစွာကြိုဆို ပါ ဤ นะคะ
เขาก็เฮ็ดนี่น่ะนะแน่นำ
ยินมันยัดยาคือแบบห้ามจอดรถตรงนี้
เสาเนี่ยเราถ่ายปกทางดีเลย
โอ้โหนี่มีรีสอร์ทด้วยเหรอ ที่พักด้วยเหรอเนี่ย
ห้ามนำอาหารและเครื่องเข้าอ่ะ เป็นการขึ้นตั้งเลย
จอดเนื้อวันนี้
นี่ น้ำตกไปขวามือแล้วมีแบบสวนสัตว์ด้วยเหรอซ้ายมือ
ทะเลสัน
เอ้ยมีโรงแรมขวามือด้วยอ่ะเขาบอกว่า hotel ซ้ายมือแบบ โอ้รูปหัวใจหวานเปรี้ยวต้อนรับอยู่นู่นแล้วนะครับ
ครับ ป้ามา
โอ้นี่ไงกำลังทำอยู่สาวๆหัวใจงามงามโอ้ เอาไว้ปัดป่าวะ
เอาไว้ก็ปั่นตั้งนานไงปั่นตั้งนาน
นี่ก็แบบเขาจะเขียนไว้แต่ภาษาพม่านะคะ
เขาว่าจีเนี่ยนะเนาะคน
แล้วน้ำตกตรงไปแล้วก็ร้านอาหารก็ตรงไป กินอ๋อนี่ไง
คนพูดจ้อง เขาเป็นผู้
อ๋อ เชียงตุง waterfall เฮ้ยคือแบบเขามีแบบพนักงานแบบเฮ้ยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก โอ้จากที่นี่เหรอ
โอ้โหพี่
โอ้ซาปาเมืองไทยอันนี้อ๋อไม่ใช่ นี่แหละซาปาเชียงตุงที่น้องแป้งอยากจะมา
น้องวิวตรงนั้นเนาะ ปังใต้นั่งปังใต้นั่ง
โอ้จอดไกลมันแค่
แป๊บถอยอย่างนี้ถอยอย่างนี้ ถอยทางมันเป็นตั้งหางนะ
โอเคแล้ว แล้วเรียบร้อย
แล้ว
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วตื่นเต้นมากเตรียมตัวเอาเข้าของลงไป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 
ของเลี้ยงของจังไหนกินที่ไร
ลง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  เปิ้นบันเอาลง
เปิ้นปันเอาลง
โอ้ ต้นนี้ไงแม่นั่นไงซาปา ดูดูดูคุณนายตามหาซาปา <laughs> อันนี้แหละซาปา ทุกคนงงอยู่ อุ้ยฝนตกตรงโน้นนะคะ
เราหันว่างอ่ะ นั่งนั่งนั่ง
ก็กลับสวัสดีทุกๆคนที่ กับวิวอะไรอะ วิวทุ่งนาสวยๆนะคะที่น้ำตกหัวยางเนาะทำไมน้องแป้งอยากจะมาเพราะว่าน้องแป้งคิดถึงแบบต้นข้าวแล้วมันเป็นนาขั้นบันไดแบบสวยๆอย่างเงี้ยน้องแป้งแบบชอบมากอะมันสุดหูสุดตาไปเลยทีเดียวนะคะ โอเคเราไปกัน วันนี้จะพาแม่เฒ่าแบบ แม่เฒ่าไม่ได้มานานนะไงแต่สดาอนัทไม่มาด้วยนะคะอนัทก็ น่าจะอยู่กับเพื่อนนะคะโอ้ยไปเราไปกันดีกว่า ไปถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปปะ บัว ตอนนั้นค้าแม่ใส่ไป ไป
อ๋อติดกับไทย
ที่นี่จุกไทยนะทางนี้
1 2 3 1 2 3
ได้แล้วก็ ถ่ายหนึ่งรูปนะคะ
ใช่
เคยถ่ายอยู่เนี่ยไอ้พี่กันอะไร
ไม่กระโดดได้ปะกระโดดเปล่า
เนื้อกันมา
แบบถ่ายแบบเหมือนแบบนางแบบที่เขาถ่ายกันไง
1 2 3 1 2
โอเคเทสดูดีนะ
โอ้
ดูคุณนายให้น้องๆเขาแล้วก็ แม่ๆถ่ายรูปไปก่อนแล้วน้องแบงค์จะพาทุกคนดูวิวกันดีกว่านะคะโอ้ สวยงาม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ว้า วยะแส สวยมาก ดูดิ โหดูวิวดูวิว ช้าๆ โอ้โหมันสวยมาก แต่ฝนตกที่นู่นนะคะดู ไม่สวยอะน้องแม่งชอบอะ วิ่งสวยมากๆเลยนะคะ ที่เราจะเห็นมุมสูงนะคะดู ขึ้นไปเราก็จะเห็นน้ำตกเนาะแต่ตอนนี้ ค่อยๆขึ้นไปก่อนโอ้โหดู
Maybe คือแบบนั่ง
สวยมากเขาจัดไว้นะคะ
โทรศัพท์แข่งถ่ายเราแคมบ่ผือ
ไม่เท่าดูไม่เท่าถ่ายรูปให้ไม่เท่ากัน
มันเหยียบมาหน่อย
เยอะนะมันขึ้นนะ
โอ้จุดนู้นฝนตกอะ ที่กระเต่าฝนตกกันนะคะ ดู ดูอุ้ยดอกไม้เป็นของแท้นะคะนี่ของแท้ของจริงนะคะ แล้วแม่เขาขึ้นไปนู่นกันแล้ว มาน้าแม่จะพาขึ้นไปตรงน้ำตกเฮ้ยแต่สาวๆมากันเยอะ สาวๆมากันเยอะ เดี๋ยวกันละ นี่ไงโอ้ยสาวๆสวยๆกันเลย แต่รถแบบ รถเล็กเขาก็แบบขับมากันเยอะนะคะ ไป ตรงนี้นะคะนี่ไงป้ายมัน จอดรถเขาน่าจะทำภาษาอังกฤษไว้ด้วยเนาะแบบเผื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติมาด้วยอย่างเงี้ย โอ้ตรงนี้มีเรือด้วย โหคือแบบไม่ได้มาครบรอบประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ใครจะนั่งเรือไปกับพี่ไหมจ๊ะ เห็นเรือวันนี้ พายเรือด้วย อุ้ยเขาปลูกอันนี้ไว้สวยอุ้ยของแท้ของจริง นี่ไง ไปอุ้ยเหยียบดอกไม้เขานะ
เออกัดเลยอ่ะมาพายเรือ
มาทางนี้ ไป โอ้โห ดอกไม้ปลูกดอกไม้อันนี้คือแบบคนชอบธรรมชาติแน่นอนเลย คือแบบเจ้าของแบบจัดสวยมากเลยอะเนาะออกแบบสวยมาก เฮ้ยหอบเลยอะเวลาน้องแป้งใส่ไม้แล้วใช่ไหมคะไม่มีกล้องวงจรด้วยเหรอ ไม่ใช่มั้ง คือแบบเวลาน้องแป้งใส่ไม้แล้วคือแบบเวลาน้องแป้งหอบอะเสียงแบบ เฮ้อได้ยินชัดมาก
เขาใส่
ชัดมาก โอ้ยนี่ไงดอกไม้ แม่ดอกไม้แบบนี้ไม่เห็นนานมากแล้วมันหายไปไหนแล้ว
แก้วหมกเก็บแก้ว
หมกเต้ว
เอ้ย อันนี้เราเรียนเสื้อนี่
ดูเต้ยแม่แล้วยัด
อันนี้เรียนเสื้อนี่ เนี่ย
แม่เอาไปดิอุ้ยแบบสมัยก่อนนะน้องแป้งจะแบบชอบตุ้มหูใช่ไหมน้องแป้งเป็นคนที่ชอบตุ้มหูอย่างเงี้ย
ชื่อนั่น
นี่ดูนี่ดูที่หูน้องแป้งนี่
อ๋อ
ดูที่หูอย่างเงี้ย
ว่า
เพราะว่าน้องแป้งเป็นคนที่ชอบตุ้มหูอยู่แล้วอะเพราะว่าทำไมน้องแป้งชอบใช่ไหม แม่เฒ่าบอกน้องแป้งว่า ถ้าเขามองหน้าเรา ก็จะเห็นตุ้มหูเราแล้ว <laughs> อย่างเนี้ย แม่ใส่หูแหวงก็พองเด้ อย่างเงี้ย สมัยก่อนอะ
อยากใส่ตุ้มหูหน่อยกะ
ไม่มีไงตอนเป็นละอ่อนไม่มีไงแม่ ใส่ก็
เป็น
ไป ว่ามีขยะด้วย สะอาดมากเลยอ่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย
สังกะไทยเยอะ
แม่เดียวไปผูกอ่ะ
แม่ผูกอันนี้ แม่เก็บไปผูกก็ได้เขาไม่ว่าอะไรเราหรอก
เอานั่นลูก
นี่ไงเยอะ
รู้ชื่อมัน
โอ้
ๆเจ้าแสงมาดูดิเยอะ
มีหมักหูเนาะ
อันนี้ชื่ออ่อนๆนี่
ๆไม่เท่าเอาเมื่อไหร่ เจ้าแสงดูดิ เราจะมารีวิวแบบรายละเอียดแบบละเอียดยิบเลยนะครับ
ละเอียดโกโลกะเอาครกมาตำ
ละเอียดต้องเอาครกตำใช่ไหมอันนี้แบบไม่ใช่มันละเอียดอย่างนั้น
ชื่อน่ะมันนำนอ
ดาวเก็บมือเนาะ เดี๋ยวเราเก็บไปไง
ใส่ถุงว่า หมกเก็ดแก้วไม่เป็นห้องหมกเก็ดแก้ว
โอเค ดูนางงามดูนางงาม นี่แหละคนไทยพุ่ง <laughs> อะไรอ่ะ โอ้เขามีที่ล้างมือด้วยนี่ไงเจ้าแสง เขามีเพลงไหมเนี่ยเจ้าแสงมีเพลงไหม มีเพลง อุ้ยดูกรุ๊ปนี่แม่ กรุ๊ปนี่คือแบบออกมาแบบจัดสวยเลยไม่เท่าเด้อ โอ้ดูปรับปรุงอยู่ข้างบนสวยมาก ขึ้นไปได้บอ เดินคู่กับแม่เท่าโอ้โหน้ำตกอ้าวน้ำไม่รู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะสังเกตไหม ดู ตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นเหมือนต้นหญ้าอย่างเงี้ยตอนนี้คือเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะคะ เจ้าแสง เสียงแม่ โอ้แม่จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยเนาะ อะไร โอ้สวยอ่ะ จุดนี้เป็นน้ำตกอุ้ยไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวน้องแป้งจะเดินไปตรงข้างกลางนะ มาเลยถ่ายก็มาเลย อ๋อแม่เขาเดินไปข้างหน้าแล้วกับแม่เฒ่าแล้วก็พี่สาว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปวิวป้อยนะคะ ไป อุ้ยขึ้นเขานิดนึง ว้าว คือรอบนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยว น้ำตกหัวยางอัปเดตไง แต่ก็ความจริงเคยมาถ่ายแล้วแหละ เสียงน้ำตกดังมาก ขึ้นไปข้างบนอีกนู่นน่าจะไม่ไหวแล้วอะ เอาแล้วนี่คืออะไรอ่ะโอ้ยนี่เป็นที่พักด้วย โห เจ้าแสงมีเพลงมา มีเพลง อุ้ยร้อนเลยอ่ะ อุ้ยมีซุ้มยักษ์คาแบบนี้ด้วยนะคะ ดู มันเห็ดเลยอ่ะ มันเห็ดนะยะแสงดู แต่เขาห้ามนำอาหารเข้ามานะคะเนี่ย ว้าวดู ทำไมจะนั่งยังไงเนี่ยดู นั่งอย่างเงี้ยเหรอ ไม้ไผ่สามเหลี่ยมนะคะโอ้เขาไปกันนู่นแล้ว โหสุดยอดมากสุดยอดบรรยากาศ ว้าว สวยมากดู แต่กล้องซูมมาไม่ได้เนาะโอ้ยมันเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างเงี้ย เฮ้ยข้างล่างมีชิงช้าด้วย ว้าว
โอ้ย
โอ้ที่นี่เขาจะเขียนภาษาพม่าไว้ว่า เชียงตุงวิวปอยกันนั่นแหละนะคะ จ้างตงชิวคินตานะคะ โอ้สวยมาก นี่ฝากดวงใจไว้ที่เชียงตุง ฝากดวงใจไว้ในช่องน้องแป้งเชียงตุง <laughs> เหนื่อยเลยหอบเลยไม่ได้ ฝากดวงใจ คราวนี้เขาเอาเชือกทำเนาะ ไปทางไหนนะ โอ้ ฝากดวงใจไว้ที่น้องแป้งเชียงตุง อาจารย์ปิ้วเทศะโอ้นี่คือแบบเหมือนนี่ไงจดหมายอโลฮังลีนะเนี่ย โอ้ยข้างล่างน่าจะไปชิงช้า โซลาร์เซลล์ โอ้โหดูวิวสวยมากว้าวสุดตาไปเลยอ่ะสุดหูสุดตาไปเลยอ่ะทีเดียว ว้าว เย็นเย็น ที่นี่เขาจัดไว้สวยมากเลยเนาะ อ้าวแล้วเขามีแบบเหมือนพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอ ไปเราไปดูกัน
ยูของเจ้าอ่ะ
เขาจัดพิพิธภัณฑ์แบบมีห้องพิพิธภัณฑ์ด้วยนี่ดูนี่ดูวิวตรงนี้
เชียงตุง
จ้างตงชู่คินตานั่นก็คือเชียงตุงวิวปอยนั่นเองนะคะเป็นภาษาพม่า ว้ายหายใจแป๊บนึง ว้า คือแบบเดินขึ้นมามันก็แบบหอบแล้วอะขึ้นไปยังได้อีกนะคะเนี่ย
มาไหน
เดี๋ยวจะลงไปนั่งชิงช้าข้างล่างดูนะคะ แล้วไปดูพิพิธภัณฑ์ด้วย เขาไม่รู้ว่ามีอะไร น่าจะเป็นเหมือน เอาเป็นชุดแบบ ยังไงชุดชนเผ่าแบบนี้มาโชว์มั้งเนาะ สวยสวยสวย สวยสวยมากดูวิว วิววิววิว ให้แม่เขาถ่ายรูปแบบอย่างสบายก่อนนะคะ โอ้สุดยอดสุดหูไปเลย ว้าวชื่นใจ สุดดวงตา สวยสุดดวงตาไปเลยนะคะดู อ๋อพอเปิดแว่นมายิ่งสวยเลยอะ เอาแว่นออกแล้วแบบสวยเลย กันแสงแดดไงไม่งั้นตาจะเหี่ยวอะทุกคนบอก <laughs> เฮ้ยสุดอากาศ
มีของเรา
โอ้ใจตรงชูคินตานะคะดู มุมนี้สวยมาก อุ้ย สวยสุดหูสุดตาไปเลยสวยมากๆทะเลท้องทุ่งนาเห็นหมดเลยนะคะ
แล้วเนี่ยมาถ่ายเนี่ย
เฮ้ยสวยมาก สวยสวย สุดยอดมากชอบอะ โอเค แต่งงานกันนั่น ในริสนะ
อะไรนะอยู่ที่นันถ่ายนะ
แบบเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งไง น้องแป้งจะพาลงไปข้างล่างดู แต่น้องแป้งรู้สึกแบตน้องแป้งจะหมดแล้วอะ ข้างล่างก็สวยนะคะ นี่ไง นี่น่าจะเสียตังค์อีกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเขาบอกว่าให้ขึ้นไปได้ชนะชันยามาล่ะ อ๋อ บอกว่าต้องถอดรองเท้าแล้วก็ขึ้นขอขึ้นไปดูนิดนึงนะคะ ไป ไปอุ้ยโอ้ สวยอ่ะ อ๋อก็คือแบบเหมือนบ้านเก่าโบราณอย่างเงี้ย ไม่มีห้องพระด้วยสาธุขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ นี่ไงนี่ไง เหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ย เฮ้ยมีตู้ด้วยมีทั้งห้องน้ำด้วย แล้วก็นี่คือ น่าจะเป็นห้องไม่กล้าเปิดดู ตึบเลย อ๋อเหมือนบ้านเก่าโบราณ เออสวยมาก อุ้ย แสงมาดูตรงนี้สิ โอ้โหสวยมากเขาจัดไว้แบบเป็นไม้เนาะ ใหม่หมดเลยอะ มีเป็นบ้านไม้หนึ่งหลังเลยอะ ไม่มี
ด่วนทั้งมือดัง
ชิงช้ากันเนาะ โอ้ เขาแบบมีที่เที่ยวชมคนละคนละ500เนาะ ผู้ใหญ่นี่เท่าไหร่นะผู้ใหญ่20 บาท ข้างล่างก็จะเป็นทำเป็นร้านกาแฟอาหาร ที่เราเห็นต้นไม้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นชาที่มีอายุเยอะมากๆนะคะ เป็นต้นชาที่มีชื่อเสียงในเชียงตุงนะคะ ต้นชาต้นนี้มีอายุมากกว่า 300 ปี ที่เคยอยู่ในหมู่บ้านวานไซชนบทเมืองเชียงตุงนะคะ ที่มีอายุมากๆนะคะ ก็เลย นำมาปลูกที่น้ำตกหัวยางเมื่อไม่นานนี้เองวันที่ 13 เดือน 5 2020 ย้ายมาไม่นานนี้เองนะคะ ก็จะมีหลายต้นมากนะคะ ย้ายมาอยู่ที่น้ำตกหัวยางนะคะ ต้นชานี้มีอายุมากๆค่ะ แล้วยังมีต้นไม้หลายชนิดมากเลยนะคะ แล้วต้นนี้นะคะที่เราเห็นอยู่นี่เป็นต้นไม้ธนาคารนะคะ เป็นต้นไม้ธนาคารที่อยู่ในมะกวยนะคะ ก็นำมาปลูกไว้ที่น้ำตกโหยางเหมือนกันนะคะ ดีเราไปดูใกล้ๆกันนะคะ ว่าเนื้อหนังไม้มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ทุกคนดูชัดๆกันนะคะ เนื้อหนังไม้มันจะเป็นยังไงนี่มันก็จะออกสีเหลืองๆแล้วมันเป็นหนังไม้นะคะที่ มีชาวพม่าเขาชอบเอามาทาหน้าหรือไม่ก็เอาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอามาสีบนหินแล้วมันจะเป็นเนื้ออ่อนๆนุ่มๆแล้วผสมน้ำนิดหนึ่งแล้วก็มาทาหน้าหรือไม่ก็ทามือทาขา ทาที่คอแบบ ก็ส่วนชอบของบางคนนะคะ จะเป็นธนาคารนะคะ หนังไม้มันนี่มีประโยชน์มากๆนะคะเนี่ยเป็นต้นไม้ธนาคารที่นำมาจากมะกวยนะคะ ดูหนังไม้สีเหลืองๆมันนะคะ ดู มันจะออกสีเหลืองๆละอองนิดๆมันจะเป็นเนื้อนุ่มๆนิดๆนะคะ นี่หอมนะคะ หอมมันก็จะออกกลิ่นของธนาคารของมันนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ อยู่ที่ในเมืองหลวงมะกวยนะคะ ก็มีอายุมากกว่า 40 กว่าปีนะคะ ย้ายมาเมื่อวันที่ 21 เดือน 6 2020 นะคะ ก็ได้นำมาปลูกไว้ที่น้ำตกโหยางนะคะ ก็จะเป็นภาษาพม่าเนาะ น้องแป้งก็ได้ขึ้นไปดู <laughs> ขออนุญาตเขาขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะคะ ก็ที่น้ำตกนะคะ ก็จะมีต้นไม้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นธนาคารต้นชาต้นกล้วยต้นไม้ดอกไม้พืชผักอะไรมีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาถึงเชียงตุงนะคะ เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวน้ำตกหัวยางนะคะ ว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ ถ้าเราอยู่มุมสูงเราก็จะเห็น ทะเลท้องทุ่งนาที่มันเขียวขจีสวยมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปน้องแป้งแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์น้องแป้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ